ครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายด๊ำนกเขาใหญ่ ขับรถมาหมายป่านี้ครับผมเจอของดีแล้วครับผม มีตัวเสียงเล็กหอง ได้ยินเสียงคู่อยู่บนสายไฟนะครับโอ้โหเสียงก้องดังไกลกังวานเลยครับผม โอ้โหเสียงแจ่มครับเตะหูเลยครับผม เดี๋ยวยังไงต้องไปลุ้นกันครับผมไม่รู้จะเป็นนกรู้หรือนกเหนียวหรือเปล่านะครับแต่รับรองเสียงนี่ แจ่มจริงครับผมเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันครับผมไม้นี้ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้นะครับผม เอาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับผม ซึ่งข้างด้านข้างเนี่ยจะเป็นป่าครับผม นี่ครับผม ป่า ดิบป่าสูงครับผมนู่นยาวไปยันนู่นครับผม ยันนู่นเลย มีนกเสียงเล็ก หองอยู่นะครับผม แล้วก็ เมื่อกี้ครับผม ก่อนจะเอาขึ้นใส่ มีตัวเสียงเล็กอยู่2ตัว คาลมครับผม ขัดหนุนกำลังเปิดคาลมใส่กันเลยครับผม ก็เลยเอาขึ้นใส่ครับผม นี่ครับผมทำเลของหมายนี้ครับผม ป่า เป็นทางยาวนะครับผมแจ่มๆครับหมายนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผม แต้มที่37ครับผม37ของเจ้าสองครับผมนี่ครับผม นกตัวนี้เข้ามาเจ้าสองกิบ ปีกปักธรณีครับผม ดึงเอาจนได้ครับผมจนกระโดดใส่แต่เสียดายครับผม ที่เข้ามาแล้วไม่ได้ยินเสียง เลยไม่รู้ว่าจะใช่ตัวหมายตัวเสียงเล็กหองหรือเปล่านะครับผม แต่ตัวเสียงเล็กหองนี่เสียงเตะหูเด็ดครับตัวนี้เด็ดครับผม เลยไม่รู้เลยครับ โอ้น่าเสียดายครับผมว่าจะถูกตัวหรือเปล่าดิ้นจนขนปีกหลุดหมดเลยครับผม โอ้ย ต้องไปลุ้นอีกครับผม แต่รอครับผมรอใช้ได้ครับผม นกรอ นก นวลๆนะครับผมหน้านวลดิ้นจนขนหลุดหมดแล้วครับผม น่าเสียดายครับผมที่เขาไม่คูให้ได้ยินครับผม เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนยังไงคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ